ตั้งแต่ที่นุ๊กธนดลค่ะออกมาประกาศลดสถานะคู่จิ้นกับป๊ายปายโอริโอ้ลงนะคะมันก็เลยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักณขณะนั้นค่ะจนมีคนบางกลุ่มเนี่ยก็คือเหมือนสร้างกลุ่มแบนขึ้นมานะคะจนงานนี้เนี่ยหนุ่มนุ๊กเองเขาก็เลยโพสต์คำคมแบบรัวๆๆๆค่ะแต่ว่าอ่านแล้วก็มีสะดุ้งเบาๆนะคะคุณผู้ชมก็คือเพิ่งจะผ่านเรื่องราวมาหมาดๆค่ะเป็นเรื่องราวของดราม่านะคะหลังจากที่มีการประกาศลดสถานะคู่จิ้นก็มีทั้งคนที่เข้าใจและคนที่ไม่เข้าใจนักร้องหนุ่มนุ๊กธนดลนะคะจนล่าสุดเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นกลุ่มแบนซีรีแวลขึ้นมาประจวบเหมาะกับทางด้านของคุณนุ๊กเองเนี่ยเขาก็โพสต์แคปชั่นแบบเป็นแคปชั่นโดนๆคำคมเด็ดๆอยู่บ่อยๆนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นการโต้ตอบกลับหรือว่าเป็นจังหวะพอดิบพอดีกันแน่นะคะคุณนุ๊กเนี่ยก็โพสต์คำคมเหมือนเป็นภาพแคปชั่นนะบอกว่าวิถีผู้เจริญภาพดังกล่าวคุณผู้ชมคะเป็นภาพพร้อมข้อความนะคะบอกว่าวิธีเอาชนะคนที่เกลียดเราแบบผู้เจริญไม่สนไม่แคร์ไม่ฟังไม่ต้องใส่ใจทำเฉยๆปล่อยให้คนเกลียดอกแตกตายไปเองแล้วก็ยังมีแคปชั่นประกอบกับรูปภาพบน Facebook นะคะบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ใครชมว่าดีแค่รู้ว่าจิตสำนึกที่เรามีมันดีก็พอแล้ว #เฮียหลามหลังจากโพสต์ดังกล่าวค่ะถูกโพสต์ออกไปนะคะแฟนคลับเนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความคิดของนุ๊กธนดลเป็นจำนวนมากนะคะแต่คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการตอบโต้หรือเป็นจังหวะพอดิบพอดีที่เขาเนี่ยเฮ้ยเห็นคำคมแล้วมันโดนใจเขาก็เลยเอามาโพสต์เตือนสติเฉยๆนะคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม